ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ อยู่กับผมอีกแล้ว OD หนึ่งสอง TV อยู่ในช่วงสุ่มตามงบเว้ยวู้วันนี้ก็สุ่ม skin เพนใหม่ในงบ หนึ่งพันสองร้อย กว่าปองนะฮะ <laughs> ก็นะ ก็มาสุ่มเลยนะครับ ก็สุ่มไปแล้วคร่าวๆนะเออเป็นของฟรี นะ ก็สุ่มมันแรกก่อนเลยนะครับ อ่ะ มีกระดุมอยู่นะ เออ ไอ้เหี้ยแม่งเกลือมาแล้วนะครับ <laughs> อ่าก็จะไป เก้าสิบแปด คูปอง โอ้ อ่า เอาเป็น เอาเป็นไหนดีครับ อันล่างหรืออันบน ผมขอเป็นล่างซ้ายนะฮะ รอไปแล้วครับ อื้อหือ อย่าเกลือขอร้อง อย่าเกลือขอร้องขอร้อง อ่า ร้อยห้าสิบเก้า คูปอง โอ้โห ผมว่าผมเหมาแน่นะครับ <laughs> อย่าเหมาเถอะขอร้อง อันล่างแน่ นั่นไง โอ้โห สองร้อย อ่า ได้มีอันหนึ่งนะครับ เราจะไปกำจัดนะครับ อันไหนดีครับ <laughs> อันไหนดีนะ เออ เอาเป็น ขวาร้ายซ้ายดี เอาเป็นขวาแล้วกัน ขวาร้าย เอาเป็นขวาร้าย เอ้ย โอ้ ได้ skin นะครับ โอ้โห เย็ดแค่ เย็ดแค่ เฮ้ย ไม่เกลือนะครับ ไม่เกลือนะ เออ เฮ้ย เฮ้ย นี่เรื่องจริงปะเนี่ย ไอ้เหี้ย เรื่องจริงปะเนี่ย <laughs> น่าจะเป็นเรื่องจริงนะครับแล้วผมก็ได้นะครับ เอาไปรับในกล่องของขวัญได้ไปแล้วนะครับ skin เพน แม่ เย้ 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 เอ้ย เฮ้ย โอ้โหสวยมากนะฮะ สวยสุดๆ นี่ ถ้ามารีวิวกับ skin เพนเมเมงุมินะครับ นั่นแหละ เมงุมินั่นแหละ เออ ก็นั่นแหละ ก็ลอง ulti ใส่เลย มีเป็นนกแล้วก็จิ้งจอก แต่มันก็อย่างที่ผมพูดว่ามันไม่มี ตัวนั้นนะ <laughs> ทุกคนก็รู้ดีนะ ก็มาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับ ก็เป็นท่าแรกนะครับ ก็เป็นอัญเชิญนูเอะมานะ อัญเชิญนูเอะนะ เออ นูเอะหรือนกฮูกนะ ของเมงุมินะ เออ แล้วก็เป็นท่าสอง เหมือนเป็นโดมนะครับ อ่า ท่าสองเป็นโดมนะครับ แล้วก็เรียกเป็น นูเอะนกฮูกมา แล้วเราก็จะไปฆ่ามันกัน <laughs> มีเพนมันจะเล่นค่อนข้างยากนะ อืมแต่ตัวกูยังเล่นไม่เป็นเลยอะ แล้วเอามาทำเชี่ยอะไร <laughs> อันตินะครับ ก็จะเป็นอัญเชิญ อัญเชิญอะไร อัญเชิญคงนะครับ สุนัขศักดิ์สิทธิ์ นะอ่ะเดี๋ยวเราคงลองคอมโบรอตัวนี้มาก่อนนะครับ อ่า แล้วก็จะเปิดอันติไปนะครับ อ่า เข้าไปแล้วก็เป็นโคงกับโคงกับไอ้นี่นะครับ อะไรนูเอะมาใช่เป็นนูเอะนะ โคงกับนูเอะมาประสานนะเออเนี่ย อ่า นูเอะกับโคงมาประสานกันนะครับ แต่ก็อยากจะพูดว่าตัวนั้นไม่ออกมานะเออมโหรากานะ ทุกคนก็คาดหวังแม้แต่ผมยังคาดหวังเลยอ่ะเนี่ยนี่นี่ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า